หนึ่งนาทีกับกปถ.
หากผู้ขับขี่พบปัญหาพวงมาลัยสั่นขณะขับขี่ไม่ควรมองข้าม เพราะนั่นเป็นสัญญาณของอาการผิดปกติของรถ อาการสั่นของพวงมาลัยเกิดขึ้นได้จากหลากหลายสาเหตุ เช่น ถ่วงล้อไม่สมบูรณ์ หรือไม่ก็เพราะยางเสื่อมสภาพ เพราะยางจะสัมผัสกับพื้นถนนมากที่สุด เมื่อยางถูกใช้งานเป็นระยะเวลานาน หรือเกิดการกระแทกอย่างรุนแรง อาจจะส่งผลให้เกิดการเสียรูปทรงของโครงสร้างได้ และส่งผลให้พวงมาลัยเกิดการสั่นได้เช่นกัน นอกจากนี้อาจเกิดจากปัญหาที่หน้าจานเบรก มีการสึกที่ไม่สม่ำเสมอกัน หรือที่เรียกว่าจานเบรกคด ซึ่งต้องแก้ไขด้วยการเจียหน้าสัมผัสของจานเบรกให้เสมอกัน แต่หากอาการสั่นของพวงมาลัยเกิดขึ้นในขณะที่ผู้ขับขี่กดเท้าลงไปบนแป้นเบรกด้วยน้ำหนักที่มาก จนล้อใกล้จะหยุดนิ่ง แสดงว่าระบบบังคับเลี้ยวในส่วนใดส่วนหนึ่ง เช่น ลูกหมากคันชัก และลูกหมากคันส่งนั้นสึกหรอครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม